เจนจิมีความรู้สึกว่าตัวเองได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เหลือเกินค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเจนจิอยู่ที่ Florista Cafe and Eatery รังสิตคลอง7นะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ จะบอกว่าสถานที่สวยงามอีกแล้วดอกไม้ทุ่งลาเวนเดอร์เต็มไปหมดเลยทำให้เจนจิมีอรรถรสมีความรู้สึกที่กระชุ่มกระชวย อยากจะเล่าสู่กันฟังในเรื่องราวดีๆให้กับทุกๆท่านฟังกันเลยนะคะหลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นชินกับสำนวนหรือการใช้คำหลายๆคำกับการที่เจนจิได้มาเล่าสู่กันฟังนี้นะคะไม่เป็นไรฟังกันไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็จะเริ่มคุ้นชินกันไปเองเพราะนี่คือเรื่องราวของธรรมะสองภาคที่ไม่มีใครเหมือนและไม่ยอมเหมือนใครเด็ดขาดเลยเจนจิเคยบอกไปบ้างแล้วนะว่าเจนจิศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นแนวทางของธรรมะสองภาคกับสถานปฏิบัติธรรมที่ชื่อว่าสหปฏิบัติโดยมีท่านอาจารย์ธวัชคณิตกุลเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นประธานที่ปรึกษามูลนิธิบรรจงสนิทท่านเป็นฆราวาสค่ะที่ได้ศึกษาเรื่องราวของธรรมะสองภาคมากว่า 40 ปีประกอบกับได้นำคำสอนของพระพุทธเจ้าผสมผสานเข้ากันกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างลงตัว และมีเหตุมีผลด้วยนะ อธิบายเชิงเปรียบเทียบกับหลักวิทยาศาสตร์เพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้นและเพื่อสร้างความมั่นใจเรื่องราวของธรรมะสองภาคไม่ได้เป็นเรื่องงมงายแน่นอนดังนั้นสหปฏิบัติได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเกิดว่าใครต้องการเข้าสู่การเรียนรู้ในทุกๆเรื่องก็ให้ทำ3สอดังนี้สอแรกเลยสอที่1เลยคือเรื่องของการสวดมนต์ค่ะส่วนสอที่2เป็นเรื่องของการทำสมาธิและสอที่3ค่ะเป็นเรื่องของการสนทนาธรรมเมื่อหมั่นทำ3สอนี้บ่อยๆก็เปรียบเสมือนเป็นการฝึกจิตบริหารจิตขัดเกลาจิตตัววิญญาณธาตุก็ได้รับวิญญาณอาหารอยู่บ่อยๆจำกันได้ไหมคะเจนจิเคยเล่าไว้ ว่าพระพุทธศาสนาแบ่งอาหารไว้เป็น4ชนิดไปย้อนชมกันได้เลยค่ะอย่าปล่อยให้วิญญาณธาตุที่แปลว่าธาตุรู้ได้หิวโหยกันนะเพราะถ้าธาตุรู้ไม่มีอาหารทางวิญญาณธาตุ ธาตุรู้ก็จะกลายเป็นธาตุไม่รู้ตลอดไปเลยการที่เจนจิได้นำธรรมะสองภาคมาเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเป็นการสนทนาธรรมอย่างหนึ่งนะนอกเหนือจากนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้กลับไปสวดมนต์สักนิดนึงสวดในบทที่ชอบเพื่อทำจิตให้เป็นสมาธิและนั่งสมาธิบ้างสัก3นาที5นาทีตามที่ตัวเอง พอที่จะทำได้ อย่างที่เจนจิเคยได้แนะนำไปว่าการทำสมาธิตามธรรมชาติเป็นอย่างไรก็สามารถไปย้อนชมได้อีกนะคะ ทีนี้วิญญาณธาตุก็จะได้รับวิญญาณอาหารแบบสมบูรณ์ทำให้ปราณทั้ง6ตัวจำได้ไหมที่มีดินน้ำลมไฟอากาศธาตุและวิญญาณธาตุไม่แปรปรวนร่างกายก็ไม่ปรวนแปรชีวิตก็มีแต่ความสุขเพราะวิญญาณที่ได้คือวิญญาณแท้ จนไปสู่คำว่าวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ ฝากไว้กับข้อคิดฝากไว้กับการเล่านำไปคิดพิจารณานะคะวันนี้ให้ชื่นชมทุ่งลาเวนเดอร์อันสวยงามอยากจะบอกว่าถ้าทุกๆคนได้มายืนตรงนี้นะจะรู้สึกมีความสุขกายสุขใจเลยแหละเพราะว่ามัน ทำให้เราสดชื่นในอารมณ์ในจิตเราจริงๆค่ะพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ